ยิ่งโตขึ้นพวกเราก็ยิ่งโหยหาและกอบโกยเวลาแห่งความสุขกันทั้งนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราแก๊งหนูมาลีตามหาแมว เลยอยากจะพาทุกท่านลัดเลาะขอบฟ้าไปตามหาแมวกันแบบ exclusive ผ่านคลิปนี้ครับ ประเทศที่พวกเราจะพาเพื่อนๆไปผจญภัยในวันนี้คือประเทศเม็กซิโกครับ เม็กซิโกหรือชื่อทางการว่าสหรัฐเม็กซิโก ตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ มีพรมแดนตอนบนติดกับสหรัฐอเมริกา และตอนใต้ติดกับประเทศกัวเตมาลา เม็กซิโกมีภูมิอากาศที่หลากหลายแตกต่างไปตามภูมิภาค อุณหภูมิทั่วไปขึ้นอยู่กับฤดูกาล ฤดูหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ -2 องศาเซลเซียส และสูงสุดในฤดูร้อนไม่เกิน 35 องศาเซลเซียส ตอนใต้มีอาณาเขตติดกับทะเลแคริบเบียน ภูมิอากาศแบบร้อนชื้น ซึ่งอากาศจะใกล้เคียงกับบ้านเรามากที่สุด วัฒนธรรมของชาวเม็กซิโก เม็กซิโกมีชื่อเสียงในด้านประเพณีศิลปะพื้นบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากงานฝีมือของชนพื้นเมือง และของสเปน เช่น เครื่องปั้นดินเผาจากหุบเขาโออาซากา และสถาปัตยกรรมยุคก่อนโคลัมเบีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับอาคารและสิ่งปลูกสร้าง ที่เป็นอนุสรณ์สถานสาธารณะและในเมือง เม็กซิโกเป็นประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เม็กซิโกเป็นประเทศที่มีการพูดภาษาสเปนมากที่สุดในโลก ถึงแม้ภาษาสเปนไม่เป็นภาษาทางการในระดับชาติ อาหารเม็กซิกันขึ้นชื่อในเรื่องผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมพื้นเมืองและยุโรป อาหารที่นิยมได้แก่ ทาโก้ เอนซิลาดาส ฟาฮิตา เคซาดิยา นาโช และเบอริโต ดนตรีและการเต้นรำ การเต้นรำพื้นบ้านเป็นลักษณะของวัฒนธรรมเม็กซิกัน ประเพณีการเต้นรำที่สำคัญคือจาราเบ ตาปาติโอ หรือที่เรียกกันว่าการเต้นรำหมวกเม็กซิกัน เศรษฐกิจ เม็กซิโกมีการเติบโตอย่างชัดเจน จากการลงนามข้อตกลงเขตการค้าเสรี นาฟตา ทำให้สภาพเศรษฐกิจของเม็กซิโกกลายเป็นฐานการผลิตออกไปยังสหรัฐอเมริกา บริษัทต่างประเทศที่สำคัญได้เข้ามาลงทุนตั้งฐานการผลิตและการค้าภายในประเทศเม็กซิโก เช่น ยุโรป อเมริกาใต้ ญี่ปุ่น เกาหลี และจีน การท่องเที่ยว เม็กซิโก ขึ้นชื่อเรื่อง
Algo que está perrón, que toda la gente brinca de emoción, se mueve muy rico con esta canción, lo nuevo del ritmo siente el corazón.
ชายหาดและจุดดำ น้ำงามๆหลาย แห่ง แต่เมื่อไปเที่ยว เม็กซิโกทั้งที ก็ต้องไม่ลืมสำรวจวัฒนธรรมและ
En Acaponeta y en Rosa Morada, Tomás y Santiago hay gente invitada, todos ya se mueven con mucha emoción, pues les gusta el paso, el pasito perrón.
ประวัติศาสตร์อัน ยาวนานของที่นี่ ด้วย เรา ขอพาไปเที่ยวเม็กซิโกและสำรวจสถานที่เที่ยวห้ามพลาด
Y vamos a bailar. Algo que está perrón, que toda la gente brinca de emoción, se mueve muy rico con esta canción, lo nuevo del ritmo siente el corazón. En Acaponeta y en Rosa Morada, Tomás y Santiago hay gente invitada, todos ya se mueven con mucha emoción, pues les gusta el paso, el pasito perrón. Esto es el pasito perrón y queremos ver a toda la raza bailando. Esto dice: pasito perrón, ron, ron, pasito ilusión, son, son, pasito perrón, ron, ron, pasito ilusión, son, son, pasito perrón, ron,
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณมาก
son, pasito perrón, ron, ron, pasito ilusión, son, son.
ฮะ
Algo que está perrón, que toda la gente brinca de emoción, se mueve muy rico con esta canción, lo nuevo del ritmo siente el corazón. En Acaponeta y en Rosa Morada, Tomás y Santiago hay gente invitada, todos ya se mueven con mucha emoción, pues les gusta el paso, el pasito perrón.